เขาว่ากันว่านะครับชีวิตคนเราอะครับจะสะท้อนถึงสิ่งที่เราเลือกทำ You are what you eat ครับวันนี้เรากินยังไงครับเราก็จะได้อย่างนั้นฮาร์ทเคยเป็นคนหนึ่งครับใช้ชีวิตพังมาก่อนครับนอนดึกครับกินมาม่าต่อเนื่องครับตลอด 3 ปีใช้ชีวิตเละมากๆจนมีโอกาสได้เป็นโรคโรคหนึ่งครับที่ชื่อว่าไฮเปอร์ไทรอยด์ใครรู้จักพิมพ์หนึ่งนะฮะ โรคนี้ครับมันเกิดจากการที่ต่อมไทรอยด์ของเราครับผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากผิดปกติครับส่งผลให้ร่างกายครับทำงานดีกว่าคนทั่วไปครับถึง 2 เท่าเขาบอกว่านะครับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ครับตัวน้ำหนักตัวครับจะลดลงจากตอนแรก54ครับเหลือ 48ครับกลายเป็นคนที่ผอมแก้ผอมก้างเหมือนกระดูกเลยฮะและเขาบอกว่าหัวใจจะทำงานนะครับผิดปกติเชื่อไหมครับตอนแรกไม่เชื่อนะแต่พอฮาร์ทมีโอกาสครับเดินขึ้นบันได10ขั้นหัวใจทำงานแบบ คือแบบมันเหนื่อยแปลกๆหัวใจมันเต้นแบบตึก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 ชีพจรมันสั่นออกมาแล้วหน้าตาเริ่มมืดโชคดีมีเก้าอี้แถวนั้นฮะฮาร์ทก็เลยมีโอกาสได้ไปนั่งแล้วฮาร์ทก็ หลังจากนั้นฮาร์ทก็ไปหาหมอครับพอรู้ละร่างกายเราไม่ปกติละคุณหมอก็บอกฮาร์ทว่าฮาร์ทมี2ทางเลือกทางเลือกแรกทานยาทางเลือกที่2ผ่าตัดแต่ถ้าฮาร์ทไม่รักษาก่อนอายุ30หัวใจวายฉับพลันแล้วเสียชีวิตแน่นอนครับฮาร์ทเลือกทานยาครับคุณหมอก็เลยจัดให้ตามคำขอของน้องฮาร์ทเลยฮะให้ยามาให้กินวันละ14เม็ดฮาร์ทก็ซอยให้กินเลยฮะตอนเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนคือกินยาเหมือนกินยาแทนอาหารเลยครับฮาร์ทก็รู้สึกเลยว่า อุ้ยกินเยอะขนาดเนี้ย ก็แอบสงสัยไทรอยด์กี่ปีขอรักษาหายไป search ดูใน Google นะครับเขาบอกว่า3ปีหายฮาร์ทก็คิดในใจกินยา14เม็ดต่อเนื่อง3ปีต่อให้ไม่หัวใจวายฉับพลันนะก็ตับไตมีโอกาสเสี่ยงแล้วก็พังแน่นอนฮาร์ทรู้สึกว่าไม่ได้ละทีนี้ครับโชคดีที่วันนั้นนะครับมีโอกาสได้รู้จัก REBORN จากตอนแรกครับเป็นคนหนึ่งที่คิดกับอาหารเสริมว่ามันก็คงเป็นแค่อาหารเสริมแต่ REBORN นะครับมันคือโภชนาการสมบูรณ์แบบเชื่อไหมครับถ้าลองทาน REBORN นะครับต่อเนื่องตลอด3เดือนทานอะไรบ้างทานนะครับตัวนี้หนึ่งในนั้นนะออเรซ่าทานเช้า3กลางวัน3เย็น3ครับอันเนี้ยมันเป็นนวัตกรรมครับจากญี่ปุ่นช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนไทรอยด์ของน้องฮาร์ทนี่แหละฮะ หรือฮาร์ททานตัวนี้ครับนิวติโปเป็นโปรตีนนะครับช่วยทำให้ร่างกายฮาร์ทครับแข็งแรงแล้วก็นิวเตียมช่วยส่งเสริมครับให้ร่างกายฮาร์ทครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพี่ๆเชื่อไหมครับทานนิวติโปเช้า2เย็น2ทานนิวเตียมครับเช้า1เย็น1เชื่อไหมฮะทานเนี่ยครับต่อเนื่องครับตลอด3เดือนควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์อาการไทรอยด์ของฮาร์ทครับกลับมาเป็นปกติค่าไทรอยด์ครับที่เราวัดครับเจาะเลือดวัดครับ TSH TF3 TF4 กลับมาปกติแล้วก็ตอนแรกฮาร์ทกลายจากผอมกลางเนาะก็กลายเป็นคนที่แบบร่างกายเริ่มแบบค่อยๆสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นฮาร์ทรู้สึกว่าว้าวมากๆวันนี้ครับจากเรื่องราวไทรอยด์ของฮาร์ทครับไฮเปอร์ไทรอยด์มันทำให้ฮาร์ทคิดว่าโชคดีครับที่วันนั้นฮาร์ทไม่ได้ปฏิเสธโอกาส มันจะเหมือนคำพูดพูดหนึ่งครับที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งปฏิเสธครับโอกาสที่เรายังไม่รู้จักดีพอเพราะบางทีอาจจะเป็นโอกาสที่เราเฝ้ารอมาตลอดชีวิตก็ได้